นอกจากนี้นะคะองค์กรอิสระเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นกกต.ปปช.ที่ยังทำงานต่อไปเรื่องของไต่สวนคดีความต่างๆเพราะว่าตอนนี้คดีความเรื่องของอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีค้างอยู่เรื่องโครงการรับจำนำข้าวในความรับผิดชอบของปปช.เรื่องของการดำเนินคดีทางอาญานั้นยังดำเนินการอยู่ซึ่งทนายความของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยก็ไปขอความเป็นธรรมอีกครั้งหนึ่งขอให้พิจารณาเรื่องโครงการรับจำนำข้าวโดยบอกว่าขอให้มีการเพิ่มพยานบุคคลอีก8คนและไต่สวนพยานหลักฐานเพิ่มใน3ประเด็นด้วยกันซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะนายนรวิทย์ล่าแหล่งทนายความผู้รับผิดชอบได้รับการมอบหมายจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้ายื่นเอกสารเพิ่มเติมต่อปปช.ขอให้ไต่สวนพยานหลักฐานใน3ประเด็นก่อนสรุปสำนวนประกอบด้วยการไต่สวนเรื่องสต็อกข้าวกว่า 2,900,000 ตันและการสื่อสารเชื่อมสภาพข้าวในสต็อกของรัฐบาลรวมถึงการคำนวณความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวซึ่งทั้ง3ประเด็นค่ะเขาบอกว่าเป็นสาระสำคัญและยังไม่มีการไต่สวนให้สิ้นกระแสความ นอกจากนี้ขอให้คณะกรรมการปปช.ไต่สวนพยานบุคคลเพิ่มเติม8ปากประกอบด้วยนายชนุชปกรณ์วงศรีนินผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้านายประกอบรัตนภักดีหัวหน้ากองธุรกิจข้าวนายสมชัยสัจพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนายพัชระอนันตสินรองประธานคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการรับจำนำข้าวนายสุเมธเหล่าโมลาพรประธานคณะผู้บริหารบริษัท CP Intertrade จำกัดนายอัมพลกิติอัมพลเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนายถวิลพึ่งมาประธานพิจารณากำหนดกรอบคุณภาพข้าวและนายวิชัยชุนหวิชริต นักบัญชีอิสระ